มาลูลูลูต้องปิดคลิปนะโอเคเปล่า โอเคไหม โอเคตามนั้นอ่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมพบกับผมอีกแล้วไทยนะครับวันนี้เราจะมาคลิป vlog กันนะครับผมวันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับผมดู เขาก็คือลูลู่นั่นเอง กระตั้ว umbrella ชื่อลูลู่นะครับผมลูลู่ ลูลู่ทำอะไร อยากเต้นเหรอ อยากเต้นเหรอ โยกซ้ายโยกขวาลูลู่ลูลู่ ลูอ่ะ ว่าไง นี่นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันว่างๆของผมนะพอผมตื่นเช้ามาปุ๊บผมก็เอานกมาเล่นเลยมานี่ เชื่องไหมเห็นป่ะนี่ดูนะมันจะชอบเล่นนะครับผมเนี่ย3 2 1ฮึบแน่ เอาใหม่3 2 1 3 2 1ฟิวเห็นปะ3 2 1
1 hour later.
มานี่เรา มานี่ ทำอะไรอ่ะ นี่นะครับผม ลูลู นี่มันชอบมากเลยนะตัวนี้มันจะเป็น นก พันธุ์กระตั้ว umbrella ที่ชอบแบบว่า ชอบให้เราเกานะครับผมนี่เชื่องไม่ค่อยกัดนะไม่กัดเลย ไม่กัดคนเลยเนี่ยเอาปากนี่มันเป็นนกที่น่าหมั่นไส้มากนี่ไง นี่มันจะชอบเกานะครับผมพอผมเกาไปปุ๊บนี่ นิ่งเลยเนาะลูลูเนาะ เนาะ
Nope.
นี่เนี่ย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 มา
1 hour later.
วันนี้นะผมวันนี้ว่างๆนะก็เลยถ่ายเล่นๆนะครับผมนี่เราจะมาผ้าห่ม เราจะแอบใต้ผ้าห่มนะครับผม ดูซิว่าลูลูจะทำอะไรเรา แน่ ผ้าห่มเร็ว ยังไม่ได้จัดที่นอนเลยนะครับผมก็เลยแบบว่า เนี่ยยังไม่ได้จัดที่นอนเลยแต่ว่าเอาลูลูมาเล่นซะแล้ว มานี่เร็ว ลูลูเอาขาออก มา ผ้าห่มนะ ใต้ผ้าห่มใต้ผ้าห่ม เอาใหม่ ใหม่นะอ่ะ ผ้าห่มผ้าห่ม อ่ะ นี่ใต้ผ้าห่มนะครับผมแล้วดู แมันเป็นนกที่ฉลาดนะครับผมแต่หน้าตามันดูโง่ไปนะ <laughs> มันเป็นนกที่ฉลาดแต่หน้าตามันดูโง่ครับ <laughs> นะลูลูเนาะโอ้ไม่ น่าใช่ไหม ใช่ไหม
Nope.
ใช่ใช่ด้วยเป็นไงล่ะยักหน้าให้ด้วย <laughs> ลูลู ไปไหนอะ ไปไหนอะ เนี่ยเอาอีกแล้วเต้นอีกแล้ว ลูลูวันนี้ชนะเอาอาหารสุดเด็ดมาให้นายดื่มนะนี่นะฮะวันนี้เราจะให้ลูลูดื่มน้ำส้มนะครับผมเป็นน้ำส้มแท้นะครับผม ชอบดื่มไหมลองดื่มดู นี่ฮะวิธีการดื่มของนกนะดื่มเหมือนมนุษย์เลยเป็นไงรสชาติ อร่อยไหม อู้น้ำส้มเลย อร่อยดีนะเอาอีกไหมเอาอีกไหม น่กำลังลิ้มรสชาติอยู่โอ้อร่อยดีอ่ะต่ออ่ะ ดูด โอเคยัง รสชาติเป็นไงบ้างลูลู หืม อร่อยไหม เนี่ยมอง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  มองวันนี้แล้ว อร่อยไหมยักหน้าหน่อย อร่อยเปล่า อร่อยไหม เป็นอะไรเนี่ยเหมือนนกเอ๋อ เฮ้ยมันชอบแฮะทุกคนมันดื่มแล้ว โอ้กรอบนุ่มในอร่อยไหมเป็นไง เดี๋ยวอย่าไหลเยอะโอ้โห ก็ ดกไปซะขนาดนั้นน่ะนะลูลูเนาะ ใช่ไหม ใช่อะ <laughs> อะไรวะเนี่ย คุยกับนกรู้เรื่องด้วยหรือว่านกมันคุยกับเรารู้เรื่องใช่ไหมลูลู ลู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 พูดรู้เรื่องเปล่า พูดรู้เรื่องใช่ไหม ใช่ไหม ใช่โอเค <laughs> อะไรของมันวะ เต้นเหรอมาเต้นด้วยกันเปล่า ลูลูมาเต้นด้วยกัน3 2 1อ่ะเต้นตึก เต้นแล้วเต้นแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> มานี่ ลองคุยหน่อย ฮัลโหลลูลู อยากเล่นเนี่ยอยากเล่นอย่างเงี้ย วิมาเล่นเองนะมาเล่นเองนะทุกคนอ่ะ3 2 1 ฟื้ เนี่ยไม่ที่อย่างเงี้ยไม่เล่น อ่ะ3 2 1เอ้ ว่าไง อะไรมอง โอ้โหมองฟ้า หน้ากายบอย <laughs> ดูมันทำดิ ซิเวนยาโอ้เจ็บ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  นี่นะครับผมข้อเสียของนกตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าเล็บมันจะยาวมากเลยนะเราต้องแบบ แล้วมันตัดเล็บไม่ได้ด้วยพันธุ์นี้มันตัดเล็บได้แค่แบบตัดแค่นิดเดียวอ่ะตัดออกให้มันแบบตรงที่ไม่ใช่ตรงเป็นไอ้ตรงเส้นเลือดนะครับ <laughs> แล้วซึ่งเวลาเหลาเหลายากมากเลยมันชอบแบบ มันไม่ให้คนอื่นเหลาให้อ่ะเนาะนั่ง ลูลูอย่าทำตัวเอ๋อดิ ทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไรเนี่ย ฮะว่าไง โอ้โห ดูดิผมใส่ไว้ในกรงเนี่ยอาบน้ำแค่วันเดียวก็เปื้อนแล้วอ่ะ ใช่ไหม ชอบคุกโคงอะเราอ่ะ ใช่เปล่า มีปัญหาเปล่า ฮะ พอบอกว่าชอบคุกโคงมันยักหน้าให้ด้วย ว่า อ๋ออยากเล่นเหรอ เนี่ยนะครับผมคือแบบพอแบบอยู่กับนกนานๆนี่มันแบบเริ่มฟังภาษานกรู้เรื่องแล้วเนี่ย อันเนี้ยนะ อ่ะเข้าไปอ่ะปุ๊บ อ่ะ อ่ะชอบ นี่ไง ยังไงลูลู ยังไง ว่าไง โอเคลูลูวันนี้เราก็จบกันแล้วนะสำหรับทริปในวันนี้มาลูลูลูต้องปิดคลิปนะโอเคเปล่า โอเคไหม โอเคเปล่า ใช่ไหม โอเคตามนั้นอ่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ <laughs> กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ bye bye ลูลูบอก bye bye ก่อน bye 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 มันจะนอนแล้วเนี่ย bye bye มันบอก bye bye แล้วแหละ แดดแดด แดดแดดโอเคไปแล้วครับผม bye bye